ปวดของฉันคือเธอรู้หรือเปล่า อยากดูซีรีส์ที่หนูเล่นจังเลย ไม่รู้เมื่อไหร่รอนะครับตอบ
ซีรีส์อะไรฮะ ซีรีส์ซีรีส์อะไรอะไรเหรอ
น้องปิงน่ารักอยากดูซีรีส์เขามีนปิงเลยขอบคุณครับ นี่ต้อง happy birthday เหรอ
Happy Birthday นะครับผม
Happy birthday ครับ ฝากหิ้วน้ำพริกแม่พี่มีนหน่อยโอ้นี่ผมการันตีเลย ตอนแรกเขาก็เทมาให้ผมเต็มๆเนี่ยผมมากินคนเดียวเหลือก้นถ้วยอ่ะ
อืม
อร่อยมาก แต่พี่มีนอะบอกว่าพี่แบบแล้วเวลาพี่มีนจิ้มอะพี่มีนจิ้มนิดเดียวแต่ปิงอะ จิ้มแบบเฮ้ยมัน
จิ้มเยอะ
จิ้มเยอะ หรืออาหารเหนือที่คิดว่าอร่อยที่สุดไหม ผมว่าไส้อั่วนะ แต่ว่ามันต้องเป็นร้านที่แบบอร่อยอ่ะ ร้านที่อร่อยคืออร่อยมากเลยไส้อั่ว กิ้ง
อร่อยนะ
ไปเดินถนนคนเดิน
ไม่ครับไลฟ์ครับไม่ได้ไลฟ์อยู่ข้างนอกกำลังแบบ
โอเค ต้องไปไหนหรือเปล่าอ่ะ
ไป
ไปเหรอโอเค งั้นเดี๋ยว ไปก่อนนะฮะ
นี่ครับเดี๋ยวต่อไป จะพาปิงไปบ้าน ตากับยายมีน เพราะมีนอ่ะไปทุกปีอยู่แล้วไปไหว้ ปีใหม่ฮะ
เดี๋ยวมาใหม่นะฮะ เดี๋ยวกลับมาใหม่เร็วๆนี้นะฮะ เร็วๆนี้คืออีก6 เดือน เราเล่น โอเค ไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย